Kamen Rider Profile ในวันนี้ เราจะพาทุกคนมารู้จักกับ Kamen Rider Super-1
ซุปเปอร์ไรเดอร์ซุปเปอร์วัน
Kamen Rider Super-1 หรือที่ในประเทศไทยจะใช้ชื่อว่า Super Rider Super-1 นั้น เป็นภาพยนตร์โทคุซัตสึในซีรีส์ Kamen Rider ลำดับที่ 7 จากค่ายโตเอะ ถูกสร้างโดยอาจารย์อิชิโนโมริโชทาโร่ ถูกฉายครั้งแรกในวันที่ 17 ตุลาคม ปี 1980 และจบลงในวันที่ 3 ตุลาคม ปี 1981 มีจำนวนตอนทั้งสิ้น 48 ตอน และมีฉบับโรงภาพยนตร์อีก 1 ตอน โดยฉายต่อจาก Sky Rider เรื่องเริ่มที่สถาบันวิจัยการบินอวกาศสหรัฐอเมริกา ได้มีโครงการที่จะสร้างมนุษย์ดัดแปลงเพื่อไปสำรวจดาวดวงใหม่ โอกิคาสยะ หนึ่งในทีมนักวิจัยก็ได้เสนอตัวเข้ารับการผ่าตัด
การผ่าตัดมนุษย์ดัดแปลงในครั้งนี้ ผมขออาสาเองครับ
เมื่อดร.เฮนรี่เห็นถึงความตั้งใจของคาซึยะ จึงได้อนุมัติให้คาซึยะเข้ารับการผ่าตัด
มนุษย์ดัดแปลงหมายเลขหนึ่งของโครงการเราก็คือเธอนะ
หลังจากการผ่าตัดสำเร็จตัวเขาก็ได้กลายเป็นมนุษย์ดัดแปลงหมายเลขหนึ่งหรือ codename ซุปเปอร์วัน ดร.เฮนรี่จึงได้ให้ซุปเปอร์วันออกมาทดสอบพลัง พร้อมกับอธิบายถึงอาวุธพิเศษของซุปเปอร์วันนั่นก็คือถุงมือ 5 คู่ หรือที่เรียกว่า Five Hand และในขณะที่ซุปเปอร์วันทำการทดสอบจนใกล้จะจบนั้น ก็ได้พบกลุ่มคนปริศนา พร้อมกับคนแปลกหน้าที่แฝงตัวเข้ามาร่วมดูการทดสอบด้วย และกลุ่มคนเหล่านั้นก็ได้หายไป ในเวลาต่อมาชายที่แฝงตัวเข้าไปอยู่ในศูนย์วิจัยก็ได้ปรากฏตัวขึ้น และก็ได้เผยตัวว่าเป็นมนุษย์ดัดแปลง พร้อมกับจับตัวดร.เฮนรี่ไปที่ฐานของด็อกมาเพื่อเจรจาให้ตัวเขาและซุปเปอร์วันเข้าร่วมกับด็อกมาในการกวาดล้างมนุษย์ที่ด้อยศักยภาพ และคัดเลือกไว้แต่มนุษย์ที่ฉลาดและมีความสามารถ ดร.เฮนรี่ก็ยืนกรานว่าไม่ว่ายังไงก็จะไม่เข้าร่วมกับด็อกมารวมถึงจะไม่มีการส่งตัวซุปเปอร์วันให้เป็นอันขาด ในขณะเดียวกันก็ได้มีคนเข้ามาทำลายแผงควบคุมระบบการแปลงร่างของซุปเปอร์วันทำให้ดร.เฮนรี่ต้องสั่งให้คาซึยะหนีไปพร้อมกับรถที่ดร.เฮนรี่ได้เตรียมไว้ให้ ขณะที่คาซึยะกำลังจะหนีออกจากศูนย์วิจัยก็ได้ถูกด็อกมาโจมตี จนทำให้ดร.เฮนรี่รวมถึงนักวิจัยคนอื่นๆ ก็ได้ตายลงไปด้วย ในตอนที่ศูนย์วิจัยกำลังถูกระเบิด คาซึยะก็ได้แปลงร่างเป็นซุปเปอร์วันและหนีรอดออกมาได้อย่างปาฏิหาริย์ในเวลาต่อมาคาซึยะก็ได้ไปฝึกตนอยู่ที่วัดเที่ยงธรรมบนเขาชิชิบุเพื่อค้นหาวิธีแปลงร่าง เมื่อรู้ว่าไม่มีเวลาแล้วอาจารย์เกนไคจึงได้ให้คาซึยะฝ่าด่านนรก หรือก็คือการให้คาซึยะต้องมาสู้กับคน 100 คน และจบด้วยการสู้กับอาจารย์เกนไค และในที่สุดคาซึยะก็ได้ค้นพบวิธีการแปลงร่างของซุปเปอร์วัน
แปลงร่าง
ก่อนที่จะไปแก้แค้นกับด็อกมาจนสามารถเอาชนะมาได้ หลังจากนั้นลุงคานิก็ได้ให้สมญานามแก่เขาว่าคาเมนไรเดอร์
นายก็คือคาเมนไรเดอร์
คาเมนไรเดอร์ ซุปเปอร์วัน
และซุปเปอร์วันก็ได้ตั้งปณิธานที่จะกำจัดด็อกมาลงให้จงได้ ในเวลาต่อมาซุปเปอร์วันก็ต้องมาสู้กับผู้บัญชาการของด็อกมาอย่างเมกันโชกุน แต่เขาก็สามารถเอาชนะมาได้ ในขณะเดียวกันเทเลอร์มาคุโระหรือผู้บัญชาการสูงสุดของด็อกมาในขณะนั้น ก็ได้ทำการไปอาบน้ำโลหิตของไกเซอร์มาคุโระเพื่อทำให้ตัวเขากลายเป็นอมตะ หลังจากนั้นซุปเปอร์วันก็ได้เข้าเผชิญหน้ากับเทเลอร์มาคุโระแต่ก็พ่ายแพ้มา แต่ก็ได้รับความช่วยเหลือจากอาจารย์เกนไคและเบงเค ก่อนที่อาจารย์เกนไคจะถูกเทเลอร์มาคุโระฆ่า ก็ได้บอกจุดอ่อนของเทเลอร์มาคุโระให้กับคาซึยะรู้
คาซึยะ จุดอ่อนของเทโรมาคุโระอยู่ที่ไหล่ข้างขวาของมัน
เขาจึงได้แปลงร่างเป็นซุปเปอร์วันและเข้าต่อสู้กับเทเลอร์มาคุโระอีกครั้งจนสามารถเอาชนะมาได้ และด็อกมาก็ได้ล่มสลายลง แต่แล้วก็เกิดองค์กรร้ายกลุ่มใหม่ด้วยการนำของจอมพลปีศาจ แถมยังมีผู้บัญชาการอีก 4 คนได้แก่ เสนาธิการแม่มด ผบ.ลูกไฟปีศาจ ดร.วิญญาณ และเจ้าหญิงภูต แต่ในท้ายที่สุดซุปเปอร์วันก็สามารถโค่นผู้บัญชาการของจินด็อกมาลงไปได้ทีละคน และท้ายที่สุดก็คือจอมพลปีศาจและจินด็อกมาก็ได้ล่มสลายลงด้วยฝีมือของซุปเปอร์วันก่อนที่เขาจะได้อำลาทุกคนและออกสู่อวกาศตามความตั้งใจที่ตัวเขาได้ถูกสร้างขึ้นมา เกร็ดเล็กๆของ Kamen Rider Super-1 Kamen Rider Super-1 เป็นไรเดอร์ที่จะเน้นการต่อสู้ระยะประชิด โดยใช้เพลงมวยจีน เนื่องจากในช่วงต้นเรื่องที่เขายังไม่สามารถหาวิธีแปลงร่างได้ด้วยตัวเอง เขาก็ได้อาจารย์เกนไคช่วยถ่ายทอดวิชาหมัดเส้าหลินให้จนสามารถแปลงร่างได้ ข้อมูลภายในคลิปนี้เป็นการรวบรวมมาวิเคราะห์จากตัวของผมเพียงคนเดียว หากมีข้อผิดพลาดหรือข้อมูลที่ตกหล่นไป หรือใครมีข้อเห็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยสำหรับวันนี้ไว้เจอกันใหม่ก็แล้วกัน See you.